Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะซ่านเองครับแล้วกลับมาในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผมนะทุกคนเออก็วันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับไปดูในการแต่งปืน MSMC นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นปืนสาย SMG ที่ถูก buff มาใน patch นี้นั่นเองนะผมหลักๆที่ถูก buff มาก็คือเรื่องของตัวคูณ damage นั่นเองนะผมบอกเลยว่าโอ้โหไม่ใช่ว่าทุกปืนจะได้เรื่องนี้นะผมนะเออนานๆทีจะได้อ่าตัวของ buff ตัวคูณ damage หรือ damage อะไรประมาณนี้มานะผมเพราะว่าพวกตัวเอ่อการ buff damage เนี่ยส่งผลต่อปืนมากเลยนะครับผมนะเออก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับและใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับก็ได้กดแล้วนะครับผมก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by Tonza CH นะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ Tonza CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนะ skin ผมใช้เป็นตัวของ skin นี้เลยนะผม skin ไวเวสนั่นเองนะครับผมนะเออปืนใน เอ็ม ซี นะทุกคนก็มาดูของแต่งกันเลยนะครับอันแรกผมใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมตัวนี้ช่วยในการเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นั่นเองนะครับ ชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี Ranger นั่นเองนะครับผมจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะ damage แล้วก็ช่วยลดแรงดีดแนวตั้งและแนวนอนนะครับผมชิ้นต่อไปเป็นพานท้ายนะครับเป็นตัวของ No Stock นั่นเองนะครับตัวนี้ทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขณะเล็งไวขึ้นนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Reticle นั่นเองนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับและอย่างสุดท้ายนะผมเป็นตัวของ magazine นะครับผมใช้เป็นตัว สี่สิบ round Extended Mag นะครับผมนะ ก็ สำหรับใครที่คิดว่ามันเยอะเกินไปหรืออะไรยังไงก็อยากบอกว่าเปลี่ยนเป็น reload ไวก็ผมแนะนำเป็นตัวของ สามสิบ round fast reload นะผมมันจะเพิ่มกระสุนมาให้เราอ่าห้านัดนะครับผมแล้วก็ทำให้เรา reload ไวขึ้นนะครับผมนะแต่ส่วนตัว fast reload เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ตัวที่เป็น fast reload ธรรมดานะผมเพราะกระสุนมันค่อนข้างน้อยนะผมเพียงยี่สิบห้านัดเท่านั้นนะครับผมนะเออเลยแนะนำเป็นตัวของ สี่สิบ round Extended Mag ไปเลยนะครับผมแบบเยอะไปเลยหรือว่าถ้าแบบว่าเยอะเกินไปอยากได้ reload ไวด้วยให้ใส่สามสิบราวนะครับผมสามสิบ round fast reload ไม่แนะนำ fast reload เดียวๆนะทุกคนนะเออมันจะทำให้แบบว่ากระสุนน้อยแล้วมันขาดตอนนะครับผมเออ ก็เรื่องของ stat ปืนที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมจะมีเรื่องของระยะยิงหลักๆเลยก็คือระยะยิงกับความแม่นยำนั่นเองนะครับผมนะเออ แล้วก็เรื่องของแรงดีดปืนก็ประมาณนี้นะผมสำหรับผมถือว่าค่อนข้างคุมง่ายนะทุกคนนะถ้าเทียบกับปืนแบบว่าปืนกระบอกอื่นนะถือว่าค่อนข้างคุมได้ง่ายกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าปืนมันเนี่ย จะมีประมาณห้านัดนะครับผมที่โดนตัวแน่ๆแต่ถ้าสมมติเราไม่คุมเลยก็คือห้านัดโดนตัวแน่ๆแล้วยิ่งถ้าเราคุมเนี่ยอาจจะแบบว่ายิงเป็นกลุ่มได้ดีมากนะครับผมแต่ว่าไม่แนะนำให้ยิงระยะไกลมากนะครับผมเพราะมันเป็นปืนที่ใช้ในการวิ่งบุกโดยเฉพาะนะครับผมถ้ายิงไกลอาจจะทำให้แรงดีดเนี่ยคุมยากนะครับผมเออ ก็มานี้เลยนะครับผมนะสำหรับของแต่งปืน MSMC นะผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะว่าปืนกระบอกนี้มันจะสุดขนาดไหนนะทุกคนก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาในเกมมาแล้วนะครับผมผมได้เป็นด่านของตัวเรนเองนะครับผมนะทุกคนมาเลยนะครับผมจังหวะนี้วิ่งไปปาเธอไม้ไปก่อนเลยมาเปล่าปุ๊บสไลด์อืมไม่สไลด์ดีกว่าเห็นกระสุนมาขนาดนี้ปุ๊บมาตายหนึ่งอือหือถึงจะช้าไปนิดหน่อยนะทุกคนเออโอ้โหอาจจะมี delay นิดหน่อยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวหลังเข้าไหนวะ ไหนอยู่ไหนตรงนี้ตายเอาดิโอ้ยเดิน เสีย timing จัดเลยโอ้โห ยิงตัวแรกไปปุ๊บหลังยิงอีก พอหลังยิงเลือดไม่พอไปยิงกับตัวที่สามไงเอาดินอนก่อนนอน นอนก็ไม่รอดหรอทุกคนโอ้โห ถ้าวัดกับไอตัวข้างหน้าน่าจะรอดอยู่แต่นี่มันมีตัวข้างๆมาเสริมด้วยยังไงก็ไม่รอดนึกว่าเขายิงทะลุมาตอนแรก ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ปึ๊บมามาหลังบ้านเขาแล้วยังไงยังไงต่อ ไหนอ้าวเงียบกริบเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห นี่บ้านเขาหรือป่าช้าวะเนี่ยโคตรเงียบข้างบนมีตัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ปึ๊บโอ้โหโล่งแล้วอยู่ข้างล่างหมดเลยว่ะเอาตัวนี้ก็ตามด้วยตัวนู้นโอ้โหเอาดิอือหือ เขานี่ชอบจริงๆเลยนะฝั่งนู้นเนี่ยเออชอบมาแบบว่า timing ตอน reload พอดีโอ้โหสุดยอดเลย ไอ้ timing อะไรจะเป๊ะขนาดนั้นวัยรุ่นนี่ไงโดนไปหนึ่ง โดนเพื่อนลาด้วยไงประเด็นเออไปไหนโดนโดนซาโดนซา มาป้าไปเราไปบ้านเขากันเลยนะครับผมจังหวะนี้ปึ๊บมา ไหนวะ โห เงียบกริบทุกคนอืมเจ็บจัด MSMC ระยะนั้นนะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเจ็บนะนี่ไงโอ้โหดูแป๊บเดียวตายทุกคนโอ้โหตายไวจัด อู้ช็อตเมื่อกี้ตัวไกลนั้นมีสะดุ้งอะทุกคนอยู่ดีโดนจากไหนไม่รู้ว่าโอ้โหเลือดเลือดหายเป็นน้ำเลยอะทุกคนนะ มาโอ้โหบอกเลยว่า MSMC โคตรสุดนะทุกคนเออมาวัยรุ่นตรงนี้หนึ่งตัวโดนไปก่อนเลยละกัน reload ปื๊บมา ยังไงต่อมาเปล่าไม่มาโอ้โหเยอะเลยเหมือนจะมีตัวอยู่ข้างหน้านี้นะทุกคนนะ มาปึ๊บไม่มีไปไหนแล้วนี่ไงเอาดิวัดกันไปเลยโอ้โห อันนี้คือมันไม่ใช่ระยะที่ ในสมัยก่อน MSMC จะยิงได้นะทุกคนนะเออคือปืนน่าจะโดนปรับมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะทำให้ MSMC เนี่ย ยิงไกลได้แรงขนาดนี้นะทุกคนนะเออบอกเลยว่าสุดมากไปไหนวะอือหือเรียบร้อย ไม่โดนอะไรไม่โดนโดนนวมต่อยโอ้โหหรือจะเชื่อเลยวะเฮ้ยอือหือโดนซ้ำไปอีกเม็ดโอ้โหอะไรครับเนี่ยมาดักกันหน้าบ้านเลยเหรอเกินไปอะเปล่าวัยรุ่น ไปเลยนะครับผมโอ้โหเอาเอาโดดโดดข้ามมาได้ด้วยมีทางสไลด์อยู่เกือบตายนี่นี่นะขอรีเลือดก่อนนะรีเลือดก่อนนะใจเย็นนะอือหือโอเค <laughs> โดนเธอไหมตัวเองโอเค โอ้โหโดนเขายิงเจ็บมาปุ๊บโดนเธอไม้ต่อเลยยอดว่ะถ้าของใครไม่โดนโดนของตัวเองด้วยเหลือเชื่อ มาวัยรุ่นอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะทำไมเพื่อนตายเพื่อนตายแต่ไม่มีคนคือยังไง คือยังไงเอ่ย เพื่อนตายแต่ไม่มีคนข้างบนหรือเปล่าโอ้โหไม่มีว่ะบนห้องไม่มีใครดักเลยว่ะทุกคนสุดยอดจริงว่ะเฮ้ย มาเจอเอ็มซีโหมาดิโผล่มาอือหือดูทุกคนมันฆ่าศัตรูได้ไวจัดเลยนะครับผมก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็สกอร์เจ็ดสิบห้าต่อหกสิบนะครับผมเออบอกเลยว่า MSMC โห ฆ่าศัตรูได้ไวมากเลยนะครับผมนะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะเพราะมันถูก buff เรื่องตัวคูณ damage มาด้วยนะผมอันนี้คือสิ่งที่โคตรสุดยอดเลยนะครับผมนะเออไม่ใช่ว่าปืนทุกกระบอกจะถูก buff มาไอตัวคูณ damage นะทุกคนมันต้องเป็นแบบว่า ซีซั่นนั้นบอกว่าโอ้โหปืนกระบอกนะโคตรสุดยอดเลยนะผมที่ถูก buff เรื่องนี้มานะเออไปไหนวัยรุ่นตายหนึ่งตาย เกือบตายสองนะมีตัววิ่งเข้าไปก่อนเมื่อกี้ถ้าไม่วิ่งเข้าไปตายสองลูกทีเดียวตายสองนะทุกคนเออ อ่าวัยรุ่นเฮ้ยเหมือน เหมือนหลังมานี่ไงนี่ไงต่อให้ยิงก่อนด้วยเป็นไงล่ะเออโอ้โหมาดิเอาต่อให้เลือดไม่เต็มด้วยอื้อหือเป็นไง บอกเลยเอ็มซีวัดได้หมดทุกคนวัดได้ทุกรุ่นนี่ ได้ทุกรุ่นได้ทุกไซส์โอ้โหตายเลยว่ะทุกคน วัดกับปืนอะไรก็ได้ช็อตเมื่อกี้เออจะปืนใกล้ปืนไกลวัดได้หมดอ่ะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวตัวไกลมีว่ะโอ้ เอ อาร์ ด้วย เอ อาร์ ด้วยเอาดิเอาดิวัดกันไปเลยโอ้โหมันสุดจริงว่ะมันสี่ทุกคน มันโคตรจะสุดยอดเลยนะครับผมนะเออ เหมือนจะมีเปล่าอืมไม่มีว่ะทุกคนโอ้โหอะไรวะนึกว่าจะมาอีกเงียบกริบเฉยอะไรครับเนี่ย ไปเลยนะผมจังหวะนี้ทางนี้มีตัวแน่นอนเอ้ยอือเจ็บเจ็บนะนะเจ็บนะนะนี่ไงซ้ำให้ตายด้วยเออเป็นไงล่ะ โอ้โหโดนช็อตเมื่อกี้ไปแล้วเจ็บน่าดูนะทุกคนขอปล่อย cluster strike ไป A ก่อนละกันเฮ้ยเดี๋ยว A จะโดนยึด A ไม่นะ A โดนว่ะทุกคน ข้างบนน่าจะมีตัวนะครับผมเรียบร้อยเพื่อนเก็บไปแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไอตัวข้างบนห้องนี้ไม่เคยจะได้เลยนะเออ มาจังหวะนี้อืมเพื่อนตายเพื่อนตายอย่างนี้มีตัวชัวร์แน่นอนนี่ไงหนึ่งตัวเก็บไปก่อนเลยเอาสิ เก็บไปก่อนเลยปล่อยช็อกอาซีไปด้วยไปเฮ้ยช็อกอาซีเข้าหลังว่ะช็อกอาซีไปหลังเอ้ยเอ้ยกระสุนมาจากไหนเนี่ยโดนไปจะแคมป์ทำไมวัยรุ่น โอ้โหวัยรุ่นแคมป์เฉยอะไรครับเนี่ยโดนหนึ่งโดนสองต้นซ่าเอาหมดแค่นั้นแหละเออมาเปิดปืนฉีดน้ำมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้เฮ้ย เกือบตายโอ้โหยังรอดโอ้โหนึกว่าจะตายแล้วช็อตเมื่อกี้เฮ้ยตกใจหมดเลยวัยรุ่น ไหนมาอีกป้ามาอีกป้าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยโหเงียบกริบ เงียบจัดนี่ไงหนึ่งตัวโดนไปก่อนปล่อย swarm ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้เฮ้ย โดนเพื่อนล้าทุกคนโอ้โห นี่ขอปล่อย Cluster Strike ไว้ด้วยนะครับผมมาขอยึด A เลยละกันยึดเลยละกันเอ้ยโดนโอ้โหโอ้โหเจ็บวัดกับปืนเลยวะวัดกับ แอล จี แอล จี แบบว่าเลือดไหลเป็นน้ำมาทุกคนเออบอกเลยว่าโคตรสุดนะปืน MSMC เนี่ยเฮ้ยนี่ MSMC เป็นปืนที่แบบว่าใช้วิ่งบุกโดยเฉพาะนะครับผมแต่วัดระยะเมื่อกี้เกือบชนะ แอล เอ็ม จี อ่ะทุกคนนะเออโอ้โหตายเลยยิงไม่โดน <laughs> เหนือจะเชื่อโหเป็นปืนที่โคตรพลิกนรกนะครับผมนะปืนกระบอกนี้ถูก buff มาทีนี่โคตรพลิกนรกเลยนะทุกคนเออ ก็จบเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็สกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบต่อเก้าสิบแปดนะครับผมเออก็บอกเลยว่า MSMC ถูก buff มาโคตรโหดเลยทุกคนจริงๆนะไม่ควรพลาดจริงนะสำหรับปืน MSMC เนี่ยเพราะว่ามัน หลังจากที่ได้เล่นเนี่ยทุกคนความรู้สึกคือ เวลา ยิงไกลๆนะทุกคนสามารถฆ่าศัตรูได้ไวมากระยะใกล้ก็ไวมากเหมือนกันนะครับผมนะเออคือปกติมันไวอยู่แล้วยิงได้ไวมากแล้วก็ระยะไกลเนี่ยคือสังหาร ได้สบายเลยนะครับผมนะเออแต่อาจจะติดเรื่องการคุมปืนหน่อยนึงนะครับผมแล้วก็โห ถูก buff มาสุดยอดมากเลยนะผมปืนกระบอกนี้จริงๆไม่ควรพลาดนะครับผมเออ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมผมได้คิวไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคิวนะครับก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิว